ผงชูรส ส่วนผสมในครัวที่หลายคนมองว่าเป็นผู้ร้าย แต่ถ้าเรื่องทั้งหมดที่คุณเคยได้ยินมา เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดล่ะ จุดเริ่มต้นของชื่อเสียนี้มาจากคำว่าโรคภัตตาคารจีนในปี 1968 ซึ่งมาจากจดหมายบอกเล่าอาการ ไม่ใช่งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เลยแม้แต่น้อย ความจริงก็คือ ผงชูรสคืออูมามิ รสชาติที่ 5 ที่ถูกค้นพบในสาหร่ายคอมบุตามธรรมชาติ มันคือกรดกลูตามิก ซึ่งเป็นสิ่งเดียวกันที่พบในมะเขือเทศ ชีส และเห็ด ร่างกายของเราแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่า กลูตาเมตมาจากมะเขือเทศ หรือมาจากผงชูรส เพราะมันคือโมเลกุลเดียวกัน และองค์กรอนามัยโลก FDA รวมถึงอย.ของไทย ยืนยันว่าปลอดภัย แล้วที่บอกว่าผมร่วง ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เลย ข้อควรระวังจริงๆ คือ โซเดียม เหมือนกับเกลือทั่วไป แค่ทานในปริมาณที่พอเหมาะ